สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมีนกลับไปที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวเสาร์ย้ายเนี่ย จะมี ผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพิจิกนะคะ วันที่ 23 สิงหาคม ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมีนมาอยู่ที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง และจะอยู่ตรงนี้จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งจะเป็นระยะเวลาประมาณสัก 5-6 เดือน ใน 5-6 เดือนนี้นะ เราก็มาดูว่าดาวเสาร์ของชาวราศีพิจิกคือเรื่องอะไร ดาวเสาร์ของชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ มาอยู่ในเรือนพันธุ ใน 5-6 เดือนเนี้ยสาชะพันธุเนี่ย จะมี เพื่อน เนี่ยมาเยี่ยมคุณที่บ้านก็ได้ค่ะ หรือ อาจจะมีการ ติดต่อสื่อสาร กันระหว่างเพื่อนฝูงหรือคนรอบตัวเนี่ย ทีเนี้ยโดยที่บางทีเราอยู่บ้านเนี่ยเราอาจจะมีการใช้ไลน์คุยกันอะไรกันโทรคุยกันหากันบ่อยขึ้นก็ได้ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีการเดินทางกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ เกิดขึ้น หรือบางคนเอง ก็อาจจะมีการพูดถึงในเรื่องของ บ้าน รถ ที่ดินที่ทำงานเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน แล้วถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกธุรกิจ เนี่ยก็มองอย่างนี้ว่าอาจจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะนะ ก็อยู่ที่คุณ ถ้าลูกค้าใช้บริการเยอะเนี่ยคุณก็บริการลูกค้าดีๆเนี่ยทำหน้าตาให้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคิดว่า ลูกค้าขาจรเนี่ยอาจจะเป็นขาประจำคุณได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ใน ราศีกุม ดาวเจ้าเรือนราศีกุมคือดาวพระราหูใช่ไหมคะ ดาวพระราหูเนี่ย เขาเป็นคู่ดาวเสาร์กับพระราหูเนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่คู่โชคลาภนะก็ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณเกิดขึ้นในเรื่องอะไร อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ ใครที่เคยประกาศขายบ้านขายรถขายที่ดินเนี่ยอันเนี้ยอาจจะมีคนติดต่อเข้ามา ถามคุณเยอะก็ได้ แล้วก็พูดง่ายๆว่ามีเกณฑ์ที่จะ ขายได้ หรือ ขายได้เนี่ยต้องบอกก่อนนะ ขายได้เนี่ยมากน้อยเนี่ยไม่เท่ากันนะในแต่ละคน เพราะว่าไปอยู่ที่พื้นเดิมของคุณว่าดาวเสาร์คุณได้ตำแหน่งอะไรเนาะดาวการเงินพวกนี้คุณได้ตำแหน่งอะไร ที่บอกว่ามีเกณฑ์ขายได้เพราะอะไร อย่าลืมนะคะว่าคุณมีดาวพระราหูตรงเนี้ย อีก ดาวพระราหูตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีใช่ไหมคะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจริญพันธุคุณเนี่ยพันธุอุสาชะเนี่ยคุณมีเกณฑ์โยกย้าย บ้าน เปลี่ยนแปลงบ้านที่ทำงานเรื่อง รถก็ได้ที่ดินก็ได้จะเป็นลักษณะชั่วคราวหรือถาวร แล้วแต่ของคนบางคนอาจจะขายคือถาวรเลยบางคนอาจจะแค่ย้ายบ้าน มีการเรียกว่าซ่อมแซมบ้านเปล่าอะไรเงี้ยเห็นไหมหรือบางคนอาจจะ รวมถึงที่ทำมาหากินแหล่งทำมาหากินของคุณนี่แหละอาจจะเป็นลักษณะชั่วคราว หรือ ถาวร ก็ต้องดูที่พื้นเดิมถ้าบางคนเป็นชั่วคราวอาจจะเป็นลักษณะว่าคุณไปจัดงานออกบูธอะไรเงี้ย งานนี้3วันบูธนี้5วันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าของแต่ละคนต้องไปดูนะคะแต่พูดง่ายๆว่า บางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ขายบ้านได้เหมือนกัน ยังไงเป็นคู่มิตรใหญ่เป็นคู่โชคลาภคิดว่าเป็นมีเรื่องสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะอาจจะเป็นเรื่องของบ้านเอง ที่ดิน รถ หรือในเรื่องของ ที่ทำงานก็ได้ค่ะลองไปปรับดูของแต่ละคนนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะแต่ขอคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งนั้นน่ะ แต่ละ ที่ มันจะเป็นยังไงบางคนถ้ามีการเปลี่ยนบ้านอาจจะเป็น เปลี่ยนบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะเป็น ซื้อบ้านใหญ่ขึ้นก็ได้ หรือ ซื้อเงินสดไหมบางคนจะซื้อเงินผ่อนก็ได้ค่ะของทุกคนเนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้นะคะก็ไปดูตามพื้นเดิมเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็มีคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ